ตอนนี้กำลังสิไปป่ายางเด้อจ้า พู้นอยู่ทางพู้น ไปข้างหน้าพู้นล่ะ ไปเรื่อยเรื่อย เดี๋ยวสิไปเก็บลวด ไปกันจ้า
ขับดีๆเลย เย้ย สวนยาง มีแต่สวนยางเด้อจ้านี่ แนมไปทางไหนก็บ่มีคนเลยมีแต่สวนยางเลยเนี่ย เงียบ
สวนยางป่าใหญ่ สวนยางเพิ่นปลูกไว้ แต่ว่าบ่มีคนมากรีด
นี่ก็สิไปสวน
วิถีชาวสวน
นี่จ้ะวิถีชาวสวน ของคนสุรินทร์จ้ะนี่ มีแต่ป่ายางเลย บ่แม่นป่ายางสิมีแต่ภาคใต้เด้อจ้ะทางอีสานก็มีเนี่ย ทางอีสานสุรินทร์อยู่เมืองไทยเด้อจ้ะนี่ แนมไปทางใดก็มีแต่ป่ายางเลย โอ้ยด้นๆได้มา แบบนี้แหม หายใจแบบ สบายคอ หายใจชื่นใจ
ถูกใจน้ำกรด
<laughs>
ชื่นใจมากเลย
อืม นะบางต้นก็ใหญ่บางต้นก็น้อยเขาเจ้ากรีด กรีดยามเช้ามันก็ออกดีอยู่เดะล่ะมันก็อากาศมันเย็นเย็น หน้าร้อนอยู่แต่ว่ายามเช้าอะมันก็ออกอยู่ บางคนก็ กรีดตลอด
กลับมาถิ่นฐานบ้านเก่ามาลองเบิ่ง ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
เอ้ามีทางออกไปบ่
น้ำยาง หลายครับล้นเลยครับผม
ยางแตก
ยางแตก นี่เขาเอิ้นว่าน้ำแตก
ทางไปมีแต่ป่ายาง เนี่ย ของเขาเจ้าก็แปลนแหน่ นี่สิมาเก็บลวดนะจ้านี่บ่ได้กรีดหรอก สิมาเก็บลวด เถียงหน่อย เถียงหน่อย
ยืน
ปิดแล้วก็เปิดใหม่มันยาว